สวัสดีค่ะนักเรียนที่กำลังเข้ามาเรียนวิชา Reading กับคุณครูโบนะคะ วันนี้พวกเราจะมาเรียนมาอ่านเรื่องที่ใกล้ตัวเรานี่แหละนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ The tooth นั่นก็คือฟันนั่นเอง นักเรียนเคยสงสัยไหมว่าเหมือนตอนที่เราเคยได้ยินกันตอนเป็นเด็กเนาะ ผู้ใหญ่ก็จะชอบตอนที่ช่วงฟันน้ำนมของเราที่มันหลุดนะ เราก็จะได้ยินผู้ใหญ่บอกเราว่าให้โยนขึ้นไปบนหลังคาแล้วเดี๋ยวเทวดาจะมาเอาไปหรือว่ามันจะไปงอกกลายเป็นต้นไม้อะไรสักอย่างอยู่บนหลังคาใช่ไหมคะ ซึ่งไม่ได้มีแค่ประเทศไทยที่มีความเชื่อมีเรื่องเล่าแบบนี้เนาะ ถ้าใครได้เคยดูเรื่อง The Guardians ที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันที่เกี่ยวกับผู้พิทักษ์นะคะ ก็จะมีอยู่เทพหนึ่งที่เขาดูแลรักษาปกปักเกี่ยวกับฟันอยู่นะคะ อย่างประเทศที่เราพบเห็นในบทอ่านนี้ลองใช้วิธีการสแกนลองดูนะคะ เพราะว่าเราเรียนมาแล้ว ใช้วิธีการสแกนมองหาประเทศที่ปรากฏในบทอ่านนี้ลองดูค่ะ ให้เวลา 20 วินาทีเอาเลยประเทศแรก เม็กซิโก สเปน มีอะไรอีก มีอะไรอีก Japan โอเค เวียดนาม วิธีเราจะสังเกตสแกนหาชื่อประเทศก็ต้องดูที่ตัวพิมพ์ใหญ่ใช่ไหมคะ Korea โอเค มีอีกไหม มีอีกไหม มีอีกไหมเหล่านี้นะคะ เขาก็มีความเชื่อที่เกี่ยวกับเทวดาที่ปกปักรักษาฟันเหมือนกัน นี่ไง เขาก็จะมี Guardian Angels เหมือนกันนะคะ ทีนี้หลังจากที่เราใช้หลักการสแกนไปแล้ว เรามาใช้หลักการสกิมลองดูนะคะ ใช้วิธีการสกิมคือการอ่านคร่าวๆ อ่านเพียงแค่ย่อหน้าแรก อ่านเพียงแค่ย่อหน้าแรกลองดูนะคะ เขาบอกว่ายังไงนะคะ วิธีการสกิมคือการอ่านแค่ 2-3 บรรทัดแรกหรือย่อหน้าแรก ย่อหน้าแรกมี 1 2 3 4 5 ลองอ่านดูนะคะ เขาบอกว่า different cultures follow their own special customs. When a child's baby teeth fall out เมื่อไหร่ที่ฟันของเด็กๆนั้นได้หลุดออกนะคะ In Korea, for example, they have the custom of throwing lost teeth up on the roof of a house.
According to tradition, a magpie will come and take the tooth. Later, the magpie will return with a new tooth for the child. In other ASEAN countries, such as Japan and Vietnam, children follow a similar tradition of throwing lost teeth onto the roof of houses. หลังจากที่เราอ่านคร่าวๆนะคะทำให้เราได้รู้ว่าในแถบอะไรคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีปากกา ในแถบเอเชียใช่ไหมคะ ในแถบเอเชียอาเซียนเนี่ยอาเซียน มีลักษณะที่ tradition คล้ายๆกัน นั่นก็คือมีหลักวัฒนธรรมความเชื่อที่คล้ายๆกัน หลักการปฏิบัติก็เลยคล้ายกันเหมือนกับเราเลย คือให้โยน the child's baby teeth fall out นะคะ เมื่อไหร่ที่มันหลุดออกมา the lost teeth เนี่ยนะฟันของเด็กๆวัยประมาณ 6 ขวบ 7 ขวบที่หลุดออกมา จะถูกโยนขึ้นไปบนหลังคาบ้านนะเพราะว่ามีความเชื่อว่าเทพ จะนำเอาอะไรคะ new ฟันเล่มใหม่หรือซี่ใหม่ มาใส่ไว้ในปากไว้ให้เด็กๆคนนั้นก็จะกลายเป็นฟันแท้ที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะต่อมาอีกย่อหน้าหนึ่งนะคะ ก็จะมาอีกความเชื่อหนึ่ง Birds aren't the only animals though to take lost teeth. In Mexico and Spain, tradition says a mouse takes a lost teeth and leaves some money. อ้าว มาอีกความเชื่อหนึ่งแล้ว เขาบอกว่าอยู่ในเม็กซิโกแล้วก็สเปนมีความเชื่อว่า mouse mouse ตัวนี้ก็คือหนูนั่นเองนะคะหนูจะเอาฟันที่หลุดไปแล้ว แล้ววางอะไรไว้ให้คะ money เอาฟันไปแล้วก็เอาเงินไว้ให้ โอ้ดี เป็นการแลกเปลี่ยนนะคะ ขายแขวเขาบอกว่า in Mongolia, however, in Mongolia instead of mice นะคะ in Mongolia ก็มี dogs แปลกมาก Dogs are responsible for taking teeth away มีความเชื่อว่า the dog จะเป็นคนเอาไปนะคะ Dogs are highly respected in Mongolian culture and are considered guardian angels. อยู่ในมองโกเลียนะคะ ชาวมองโกเลียจะมีความเชื่อว่าน้องหมานั้นเป็นตัวแทนแห่ง Guardian Angels ของผู้คนนะคะ เขาก็จะแต่ละที่ก็จะมีความพิเศษแตกต่างกันออกไป บางที่ก็มีความคิดว่าเอาตังมาให้ แล้วก็เอาฟันเก่านั้นไป บางที่ก็บอกว่าเอาฟันเก่าโยนทิ้งแล้วฟันใหม่จะกลับมาโดยเทพ บางที่ก็มีความเชื่อว่าเทพแปลงร่างมาเป็น The Dog เพื่อที่จะมาเอาฟันเก่านั้นไปนะคะเรามาดูต่อมา Parents in Mongolia will put their child's lost teeth in the fat of piece of meat and feed it to a dog. แสดงว่าอะไรคะ บ้านนั้นจะต้องเลี้ยง dog เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ถูกไหม ให้ the dog นะคะ หรือน้องหมาเนี่ย สุนัขเนี่ย ให้เป็นสัตว์ประจำบ้านประจำชนเผ่าได้เลยนะคะ เขาบอกว่าเขาเอาฟันของลูกๆนะคะ parents ก็คือผู้ปกครองเนาะ ฟันของลูกๆเขาที่หลุดออก เอาใส่ไว้ใน fat of piece of meat ใส่ไว้ในเนื้อใช่ไหมคะ meat จากนั้นให้น้องหมาเป็นคนกินนั่นเอง จากนั้นให้น้องหมากิน เพื่อเป็นการถวายฟันเก่าเนาะ เหมือนการถวายฟันเก่าให้กับเทพ เพราะว่าเขาใช้ the dog เป็นตัวแทนของเทพแล้วนั่นเองนะ ต่อมา The idea of giving lost teeth to an angel or fairy is also a tradition in the West. ความเชื่อที่บอกว่าฟันนั้นได้มอบให้กับ Angel นั้นก็เป็นความเชื่อในฝั่งทาง West เหมือนกัน ไม่ได้มีแค่ฝั่งทางเอเชียนะ เขาบอกนะคะ Many children in Western countries count on the tooth fairy to leave money or presents. มาแล้ว present มาแล้วนะคะ present ตัวนี้แปลว่าของขวัญใช่ไหมคะ เหมือนในหนังที่ดูเลยในหนังเรื่อง The Guardians นะคะ เขาจะได้รับของขวัญเป็นการตอบรับ เป็นการตอบแทนจากแลกเปลี่ยนกับฟันที่เขาหลุดไปใช่ไหม เขาบอกว่ามันจะเป็นส่วนหนึ่งของ The Tooth Fairy are a mystery นะคะ mystery เหมือนในเรื่องที่เราเพิ่งอ่านไปเลย mystery ตัวนี้ก็ยังคงเป็น ปริศนาอยู่ จู่ๆฟันเล่มนั้นที่ลูกๆห้อยไว้ก็หายไป กลับกลายมาเป็นของขวัญที่ถูกแลกเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ต่อมา In England or Ireland countries ago นะคะ ในช่วง อังกฤษ เมืองไอร์แลนด์นี้นะคะ เขาบอกว่ามีความเชื่อว่า a child puts a lot of tooth under his or her pillow อยู่ใต้อะไรคะ pillow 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 แปลว่าหมอน เด็กๆเหล่านี้นะคะ เด็กๆอังกฤษจะเอาฟันไว้ใต้หมอนของตัวเอง before going to bed ก่อนจะนอนนะคะ ก่อนจะนอน นอนหลับฝันไปนะคะ ขณะที่พวกเขากำลัง sleeping นะคะ while แปลว่าขณะที่นะคะ while the child is sleeping the tooth fairy มาแล้วค่ะ the tooth fairy ก็คือเทพที่เกี่ยวกับฟันเนี่ย takes the tooth and leaves something else under the pillow ก็คือเอาฟันไปtakes ตัวนี้นะคะ เอาฟันไป จากนั้น leaves ก็คือทิ้งไว้ something else ก็คือเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะมอบอะไรไว้ให้เด็กคนนั้นก็แล้วแต่ว่าเทพเขาจะมอบให้นะคะ under the pillow ก็คือเอาแลกไว้ใต้หมอนเหมือนเดิมนะคะ ต่อมา in France นะคะ ก็คือที่ ฝรั่งเศส The Tooth Fairy ก็เหมือนเดิมแต่ leaves a small gifts อันนี้ชัดเจนเจาะจงว่าเป็นของขวัญเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็น candy ลูกอม ลูกกวาด แต่จริงๆ แล้วลูกอมก็ไม่ดีต่อฟันนะคะIn the United States ก็มี นะคะ The Tooth Fairy usually leaves money เหมือนกันเลยกับ เม็กซิโกแล้วก็สเปนนะคะ ก็คือให้ตังค์มีการให้ตังค์อันนี้มีจำกัดด้วยนะบอก ราคาด้วย rate ในช่วงนั้นถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้ก็จะประมาณ 1 เหรียญ1 เหรียญนะคะ 1 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ หรือบางทีบางเล่มก็ได้ถึง 5 เหรียญกันเลยทีเดียวพวกเราก็ลองไปเทียบดูนะคะว่า 1 เหรียญ มันเท่าไหร่กับไทยบาทนะคะ ไทยบาทเรา เด็กๆเขาก็เลยมีความรู้สึกว่า การที่เราฟันหลุดร่วงนี้ หรือแบบฟันที่น้ำนมที่หลุดไปก็ไม่ได้ไร้ค่าไร้ประโยชน์ทำให้เด็กๆมีกำลังใจในการดูแลฟันของตัวเองให้ดีงามนะคะ แปรงฟันให้สวยงามก็จะเป็นเหมือนกุศโลบายนะคะ ถ้าเทียบกับไทยก็เป็นกุศโลบายให้เด็กๆเขาดูแลช่องปากดูแลฟันว่าให้ดีเพื่อที่จะได้ถ้าฟันสวยหนูก็จะได้เอาไปแลกกับเทพในราคาดีๆ แล้วก็จะได้ของขวัญดีๆนั่นเองนะคะ ตามความเชื่อของแต่ละประเทศเนาะเดี๋ยวหลังจากบทอ่านนี้ก็จะมีงานให้นักเรียนนะคะได้ทำ